คนรุ่นใหม่ในยุคไอทีแบบเราๆนะคะ จะใช่ว่ามี gadget ไว้เพื่อสนุกสนุกหรือไว้สะสมอย่างเดียว แต่ว่าต้องใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ ด้วยค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะได้ยินมาว่ามีรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากโทรศัพท์มือถือ จะเป็นยังไงจะเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวตามเฟื่องมาดูกันเลยค่ะ ทาดามนี่เลยค่ะ Yamaha QBIX นะคะ ดูแล้วเนี่ย โอ้โห ตอนแรกรู้สึกว่าคำว่ามอเตอร์ไซค์มันต้องดูแบบ เฮ้ย แมนแมนหรือเปล่า แต่เห็นรุ่นนี้แล้วเนี่ย บอกเลยว่าผู้หญิงก็รู้สึกว่ามันน่ารัก เพราะว่ามันมีรูปทรงเหลี่ยมๆ ที่มันยังคงมนมนๆโค้งๆ อยู่ทำให้รู้สึกว่านี่มันคือความ modern แล้วดูแบบไม่ strong เกินไป แต่ยังสามารถโฉบเฉี่ยวขับขี่ได้ด้วยนะคะ ประกอบกับดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยที่เขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากสมาร์ทโฟนทั้งหน้าจอแผงต่างๆ ที่ต่างๆนะคะ สีเสออะไรเนี่ย ตัวนี้ดูล้ำนะนี่คือตัวที่ พรีเมียมที่สุด ท็อปที่สุด มี เอ บี เอส ด้วยนะคะ สีเป็นสีเงินเหมาะกับสาวไอทีอย่างเรามาก ๆ เลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้ตรงนั้นค่ะ ยังมีตัวต้นแบบของรถรุ่นนี้อีกด้วยนะคะ โอ้โห มือถือเห็นเห็น นอกเหนือจากรูปทรงที่ดูเก๋ไก๋แล้วนะคะ เขายังบอกว่าเป็น Automatic Generation ใหม่สุดล้ำ จะล้ำยังไงสุดทุกมิติยังไง เดี๋ยวตามมาดูใกล้ ๆ กันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ไฟหน้าและเรือนไมล์แบบดิจิตอลที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากหน้าจอของสมาร์ทโฟน ไฟหน้าและไฟท้ายเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่แปลกตาจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ มี Mobile Charger Socket หรือช่องชาร์จโทรศัพท์แบบเดียวกับรถเก๋งด้วยนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดแล้วอะ Stop and Start System ค่ะ เมื่อจอดอยู่นิ่ง ๆ ประมาณ ห้า วินาที เครื่องยนต์เขาจะดับให้เองอัตโนมัติ เพื่อประหยัดน้ำมัน แล้วก็จะทำงานต่อทันทีเมื่อบิดคันเร่ง มี Smart Key System นะคะ ควบคุมการใช้งานรถได้ทั้งคัน เช่น Start หรือดับเครื่องยนต์ ปลดล็อกแฮนด์รถ ปลดล็อกเบาะ หรือปลดล็อกฝาถังน้ำมันค่ะ มีระบบเบรกหน้า เอ บี เอส ด้วย ควบคุมแรงดันเบรกอัตโนมัติ ป้องกันล้อล็อก ที่เก็บของก็กว้างนะคะ สามารถเก็บหมวกได้ สอง ใบเลยทีเดียว หรือใครจะใส่อย่างอื่นก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่างสาวๆแบบเฟื่องก็ใส่กระเป๋าใส่อะไรได้เยอะแยะเลย และความเก๋ของ Yamaha QBIX นี้นะคะ ยังสามารถแสดงตัวตนของคุณออกมาได้อย่างเต็มเปี่ยม ถ้าไม่ชอบตรงไหนอยากจะ customize ปรับแต่งไฟหน้าข้างๆ อะไรก็แล้วแต่มี accessory ให้เลือกเยอะเลย ต้องลองไปดูกันนะคะ จะได้ใช้แววความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ แหมขับแบบนี้เนี่ยอยู่บนถนนโดดเด่นแน่นอนเลยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยสามารถคลิกไปดูรายละเอียดของ Yamaha QBIX ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิวบิกโซไซตี้ ดอท คอม ที่นั่นเนี่ยนอกเหนือจากจะมีรายละเอียดของรถรุ่นนี้แล้วนะคะ ยังมีภาพยนตร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เรื่อง วี อาร์ Gadgester ที่ถ่ายทำเป็นเรื่องราว สี่ ตอนจบทำไมต้องดู เพราะนี่เป็นเทรนด์ของภาพยนตร์แนวใหม่ค่ะ เขาบินไปถ่ายทำไกลถึงญี่ปุ่นด้วย GoPro ห้า พร้อมกันถึง แปด ตัว พลาดไม่ได้เห็นเป็นที่แรกๆในประเทศไทยเลยแน่นอนค่ะ และนี่เลยค่ะ ตรงนี้ยังมี QBIX Code ด้วย QBIX Code นะคะ เป็น คิว อาร์ Code รูปแบบใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ใส่สีใส่ภาพเองได้ด้วย ความพิเศษคือสามารถแสดงเอกลักษณ์ความเป็นตัวตนของเราได้นะคะ ใส่ ยู อาร์ แอล ได้หมดเลยว่าคนสแกนมาแล้วอยากให้เขาเด้งไปที่ไหน จะเป็น ไลน์ ไอ ดี Instagram Facebook หรือว่าเว็บไซต์ก็ย่อมได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปริ้นออกมาได้ด้วยนะคะทำเป็นของพรีเมียมได้ เอาไปสกรีนเป็นเสื้อทีม สกรีนหมวก สกรีนสติกเกอร์ติดรถเป็นต้น เก๋ปะล่ะลองดูลองดู นอกจากนี้นะคะ เพลงในคลิปที่ทุกคนฟังอยู่ตอนนี้ก็เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับรถคันนี้เลยค่ะ ชื่อเพลงว่า Make It Right ร้องโดย หก Idol Presenter แบมแบม เจเจ ไมค์ เบส กัปตัน อัดค่ะ ย้ำอีกทีนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดของ Yamaha QBIX ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิวบิกโซไซตี้ ดอท คอม ค่ะ หรือทางโซเชียลก็ได้นะคะ YouTube Facebook ไอ จี Yamaha Society Thailand ทั้ง สาม ช่องทาง หรือว่าอยากสัมผัสตัวเป็นๆ สามารถไปดูได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านด้วยตัวคุณเองเลยนะคะส่วนตอนนี้เฟื่องขออนุญาตไปซ้อมขี่ก่อน ขี่กลับบ้านช่วงนี้กรุงเทพรถติดเหมือนกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย